สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังหวยออกนะ ก็หวยกระดานก็ยังคงความศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับไม่ทำให้เรานั้นนะเสียใจนะอย่างน้อยๆเนี่ยนะ คือเข้าทั้งธกสเข้าทั้งออมสินเข้าทั้งหวยรัฐบาลนะครับ ธกสเนี่ยนะครับ ข้างหลังเนี่ยสามตัวเนี่ยมันออกเก้าห้าแปดก็ยังอยู่บนหวยกระดานนะครับ ออมสินเนี่ยนะครับ เลขท้ายสองตัวเจ็ดหกก็ยังอยู่บนหวยกระดานติดกันเลยนะครับ ส่วนหวยรัฐบาลสามเก้าสองก็อยู่ติดกันเลยนะครับแต่ศูนย์หกเนี่ยมันอยู่บนกับล่าง ซึ่งเราก็สามารถที่จะข้ามไปเอามาได้ อยู่ที่คนชอบซึ่งก็หลายคนก็แทงศูนย์หกก็ถูกอยู่นะครับ นะวันนั้นแล้วแม้แต่เลขท้ายสามตัวนะครับ ออกสี่ครั้งนะสามตัวหลังเนี่ย ก็ออกเจ็ดสามหกกับสองเก้าเก้าก็ยังอยู่บนหวยกระดานนะครับแสดงว่าเราอะนะครับคำนวณมาได้ตัวเลขที่ถูกต้องนะครับแต่ว่า อย่างบ้านะครับเราไม่สามารถที่จะจับได้ว่าตัวไหนเนี่ยนะต้องไปผสมกับตัวอะไรเราก็ต้องใช้วิธี จับคู่ สลับไปสลับมานะครับ แทงหลายตัวหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นนะ แต่ถ้าเราไม่ถึงขนาดว่าชอบเล่นสามตัวเราแทงสองตัวก็ได้แล้วก็ซื้อหวยลอตเตอรี่ นะในกระเป๋าแอปเป๋าตังนะครับก็ซื้อสองตัวนะก็ถือว่าผมก็ซื้อไปทั้งหมด เก้าสองหกสอง เนี่ยหกสามสามหกเนี่ยผมก็ซื้อซื้อไปก็ได้มานิดหน่อยนะครับ นะ นี่ถือว่าเยอะนะครับก็ถือว่าได้เล่นนะ เราเป็นคนที่อ่าเรียกว่าให้ตัวเลขเราก็ต้องลองดูเหมือนกันนะครับ ก็คือกระชับเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับถือว่าดีมากนะ ช่วงนี้หน้าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับฝนตกนะครับเสาเนปจูนมันมีองศาเท่ากันสนิทไปอีกหลายเดือน ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับนะเสาเนปจูนมันแปลว่าติดเชื้อนะครับไม่สบายนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของอ่าเรื่องของอะไรนะเหตุการณ์โลกนะครับมันก็จะเกิดน้ำท่วมแผ่นดินไหวนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับนะ สิ่งที่เห็นคาตาก็คือเรื่องสุขภาพนั่นเองนะครับไปไหนมาไหนก็ใส่แมสหน่อยก็แล้วกันนะครับ กินน้ำอุ่นนอนเช้าๆหน่อยนะ อ่างวดต่อไปนะครับของเราเนี่ยก็คืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ้นสุดการออกรางวัลก็ บ่ายสี่โมงเย็นจังหวัดนนทบุรีนะครับ เออไอ้ข้อสี่เนี่ยนะของเก้าขั้นตอนเนี่ยหลักหน่วยนี่นะ มันวนเวียนอยู่แค่สาม สอง สอง สาม สาม สองอยู่อย่างเงี้ยนะครับเออมันก็เข้าทุกงวดเหมือนกันนะครับเอองวดนี้นี่นะครับนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ หวยออกวันอังคารนะครับก็มีเลขสามนะครับกำลังพระอังคารคือเลขแปดนะ ข้อสองหวยออกวันอังคารต้นเดือนนี่นะหวยหวยโบราณบอกว่าจะมีห้า สี่หรือหกตัวใดตัวหนึ่ง ของอาจารย์สิงห์ทองบอกว่ามีสองมีสามมีเจ็ด ซึ่งก็จะตรงกับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าข้อสี่เนี่ย นะหลักหน่วยนี่นะมันสองกับสามมาหลายงวดแล้วนะมันอยู่ตรงนี้แล้วเข้าทั้งนั้นเลยเข้าทุกตัวด้วยนะครับ เข้ามาหลายงวดแล้วนะ ส่วนข้อสามเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองวันอังคารเขาให้มาศูนย์ ห้า สาม ก็ถือว่าเลขสามก็ยังมีอิทธิพลนะ อ่าเลขศูนย์ก็ยังมีอิทธิพลเลขห้าก็ยังมีอิทธิพลนะครับ ส่วนข้อสี่หวยออกวันอังคารหลักร้อยมีสองมีห้า หลักสิบมีสาม ศูนย์ ห้าหลักหน่วยมีเลขสองนะครับ และไอ้ข้อสี่เนี่ย หลายคนบอกว่า มันมักจะออก งวดถัดไปก็คืองวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย หลักหน่วยเป็นเลขสามมันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่ามันมาจากขึ้นแรม ไอ้ข้อสี่เนี่ยมันมาจากขึ้นแรมในหลักหน่วยเนี่ยนั้นแรมแรมหกค่ำแรม ขึ้นหกค่ำแรมหกค่ำอยู่อย่างเงี้ยมันก็สองกับสาม สองกับสามอยู่อย่างเงี้ยนะครับมาถือว่า สองกับสามยังมีอิทธิพลอยู่เรื่อยๆนะครับ นะ ส่วนข้อห้าหวยออกเดือนกรกฎาคม ไม่สองก็เจ็ดนะมีสองตัวให้เลือก แล้วก็ตารางเลขล็อกนะ ถ้าสมมติว่าหวยออกวันอังคารมีเลขสาม มันก็จะให้ไว้สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม แปดนะครับ ส่วนข้อสามที่บอกว่าเลขวิ่งมีศูนย์มีห้ามีสาม นั้นแล้วสาม ศูนย์ ห้า สามนี่จะมีสาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม แปด ศูนย์ก็จะมีศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้าก็จะมีห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ดนะครับ นะนั้นแล้วก็คือ หนึ่งตัดออกสี่ตัดออกเหลือสามเหลือห้าเหลือแปดเหลือเจ็ด ก็เธอจับคู่เอานะครับ ส่วนข้อเจ็ดสัตตเลขวันอังคารห้า เป็นธนังหนึ่งเป็นโภคานะครับแสดงว่าหนึ่งชี้เป้าตัวไหนตัวนั้นจะมาเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ส่วนข้อแปดทักษามหารูปบอกว่าหนึ่งเป็นเดชหกเป็นสีนะครับ แล้วก็หกเป็นทั้งมูลละด้วยนั่นก็ยังจะมีสามมีหกอยู่นั่นแหละนะครับ นะแล้วหกมันสามารถกลับเป็นเก้าได้ด้วยก็จะผัดกันมาผัดกันไปอยู่นี่นะครับ ข้อเก้าดวงไทยราศีพิจิก นะเปลี่ยนราศีละจากตุลไปเป็นพิจิก พิจิกสี่องศาสิบเก้าลิบดา เสวยอนุราธนักษัตริย์ราชาฤกษ์นะครับถือว่าเสวยฤกษ์บูรณะฤกษ์ฤกษ์ที่ดี หวยออกวันอังคาร กาลีเป็นเลขสองอีกแล้วเห็นไหมมันหนีไปหนีมาไม่พ้นนะครับ ตนุรักษ์ราศีพิจิก ตัวแทนราศีพิจิกเป็นเลขสามกาลกินีก็ยังเป็นเลขสองนั้นแล้วหลายคนนะโทรมาถามก่อนหวยออกว่า หนูเล่นแต่ตัวกาลกินี อาจารย์บอกแค่ตัวกาลกินีมาก็พอนะครับเขาก็ได้เงินไปนะครับ แล้วกาลกินีคราวนี้เป็นสอง สองนะครับ ส่วนลัคทวารสังสะอยู่ราศีกัน เลขสี่กาลกินีจึงเป็นเลขสามเห็นไหม สามกับสองเนี่ยนะครับมีบทบาทแทรกเข้ามาเสมอนะ นั้นแล้ว ที่เมื่อกี้บอกว่าอาทิตย์ชี้เป้าจันทร์ชี้เป้า อาทิตย์และจันทร์ชี้เป้าอยู่ทั้งหมดหกตัวนะครับก็คือเจ็ด สาม ศูนย์ แปด ห้า หกนะครับ นะเจ็ด สาม ศูนย์ แปด ห้า หกก็พยายามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยเดี๋ยวพอ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก่อนหวยออกเราก็จะออกโค้งสุดท้ายนะครับสรุปตัวเลขลงไปเลยฟันธงนะครับ อยู่บนหวยกระดาน ตากลางมีความสำคัญที่สุดนะครับพอตากลางเนี่ยเราออกซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างนะทะแยงซ้ายทะแยงขวาได้ตังค์แน่นอนครับนะ หวยออกวันอังคารนะครับ มันออกวันอังคาร และมันออกบ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมงเนี่ย นะเลขท้ายสองตัวสามตัวเนี่ยมันออกยามพฤหัสเห็นไหมก็เข้าอยู่ในที่วันอาทิตย์กับจันทร์ชี้เป้าดาวพฤหัสนะครับแล้วก็เข้าข้อสามด้วยที่ว่าเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองนะครับแล้วก็ข้อสี่นะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบก็มีเลขมีเลขห้า นะ แล้วที่บอกว่าข้อสี่ ในเก้าขั้นตอนนั้น หลักหน่วยมันก็ยังเป็นสองหลักหน่วยมันก็ยังเป็นสามงวดถัดไปก็ยังสองกับสามอยู่นั่นแหละนะครับนั่นแล้วอย่าทิ้งสองและสามนะโอเคครับก็จบเก้าขั้นตอนนะครับซึ่งที่บอกว่าจุดเจ้าชะตานั้น ก็มีลัคนามีตนุลักษณ์มีลัคทวามีอาทิตย์และจันทร์อันนี้นี่นะส่วนใหญ่ผมดูแล้วมันไม่เข้านะครับก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะอ่านนะ ก็ถือว่าจบเก้าขั้นตอนนะคราวนี้มีข่าวดีของน้องนุชขอเชิญน้องนุชมานะครับ แจ้งข่าวดีต่อแฟนคลับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีแฟนคลับนะคะ
จ้าเอฟ ซีเอฟซี ครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลนะคะนะเพราะจากตารางหวยนะคะ เห็นว่าเข้าเลขตรงๆเลยนะคะ มีลูกค้านุชชี่หลายท่านนะคะ สักคิ้วสักปากไปก็ถูกรางวัลนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
อืม
วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวดีข่าวโปรโมชั่นนะคะ การสักคิ้วสีฝุ่นนะคะนุชชีก็ยังให้ราคาเดิมนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะจากการพิจารณาแล้วยังจะให้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าน่ารักกับเรามากนะคะ เราก็จะตอบแทนลูกค้าด้วยการที่เราจะให้ราคาที่เข้าถึงได้ง่ายนะคะ แล้วก็ได้ศาสตร์โงเ่เฮงของอาจารย์กิติไปนะคะ ส่วนโปรแกรม วี ไอ พี นะคะ ก็คือการสักคิ้วหรือสักปากนะคะ บวกกับการลงหน้าหน้าทอง หรือลงสาลิกาลิ้นทองนะคะ อันนี้ เป็นโปรโมชั่น วี ไอ พี นะคะ ที่ถ้ามาคู่นะเราจะยังให้เหมือนเดิมก็คือลดไปท่านละ ห้าร้อย บาท และ Ajarn Kitti จะมีของสมนาคุณนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนจนกว่าของจะหมดนะ มันมีจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้ารีบๆโทรจองโทรทักนะคะ ส่วนจะมาบอกนะคะก็คือสี่หูห้าตาที่เป็นชามแล้วก็หินมงคลนะคะ ตอนนี้นะคะเรายังมีอยู่นะคะจำกัดเหลือแค่ สี่ องค์เท่านั้นนะคะ อันเนี้ย limited แล้วนะ คือจะไม่ได้มีเข้ามาอีกแล้วหมดแล้วหมดเลยล็อตนี้นะคะ เราสั่งทำพิเศษนะคะ คือเป็นงานพรีเมียมนะคะ งานหินมงคลก็เป็นงานพรีเมียม แต่เราจะขึ้นรูปให้ท่านผู้ชมดูนะคะ มีให้เลือกหลายหิน แต่ว่าหินที่ฮิตสุดๆเลยก็คือหินยูนาไคนะคะ เป็นหินที่บูชาแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่าจะถูกหวยรวยทรัพย์นะคะ ดึงดูดลาภดึงดูดทรัพย์ให้เข้ามานะคะ ผู้ที่ทำธุรกิจ ผู้ที่ชอบเล่นหวยนะคะ ผู้ที่ชอบติดต่อค้าขายเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ใช้ดีใช้แล้วเห็นผลจริงนะคะ ก็อยากฝากลูกค้าไว้ว่าถ้าอยากได้ราคาโปรโมชั่นนะคะ ทักเลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นเนี่ยจะเป็นไลน์ด้วยนะคะ ถ้าวงเล็บว่าดูดวงจะเป็นเบอร์ของ Ajarn Kitti โดยตรงนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเรื่องเกี่ยวกับชามหรือว่าหินมงคลรบกวนแจ้งข้อมือเป็นเซนติเมตรให้ด้วยนะคะ เพราะว่าทางช่างจะร้อยให้ไปนะคะ แล้วก็จะให้ลูกปัดไปเผื่อในกรณีอยากจะแก้หรือว่าบางทีเราอ้วนขึ้นบางทีเราผอมลงนะคะ จะให้ไปเผื่อด้วยนะคะ ส่วนลูกค้าที่อยากจะทักมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสักคิ้วสักปากนะคะ หรือแม้แต่การสักยันต์นะคะ ให้ทักมาที่เบอร์ที่วงเล็บว่าสักคิ้วสักปากนะคะ อันนี้นุชชี่เป็นคนตอบเองทุกคำถามนะคะค่ะ แล้วก็ฝากเกี่ยวกับเรื่องการสักยันต์นะลูกค้าไม่ไม่ได้ว่าหายไปไหนนะคะ ยังมีโปรแกรมนี้อยู่นะคะ ลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยสนใจนะคะ เรามีทั้งแบบที่เป็นสีแดงนะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันไม่ได้อยู่ไปตลอดนะคะ มันจะจางไปตามกาลเวลานะ และการลงเนี่ยครั้งเดียวเพียงพอแล้ว เนื่องจากว่าอาจารย์เป็นคนวาดและออกแบบนะคะ ช่างเป็นคนสักนะคะ เสร็จแล้วอาจารย์จะลงคาถา การลงคาถาคือตัวพีคตัวท็อปก็คือตัวสำคัญ จบแล้วจบเลย แต่บางท่านเนี่ยอยากได้สีให้อยู่ไปนานๆ สามารถมาเติมได้ค่ะ หรือบางท่านกังวลใจว่า เอ้ยสีแดงเดี๋ยวฉันออกไปทำงานหรือว่าออกไปข้างนอกมันดูไม่สะดวก มีสีเนื้อหรือว่าเป็นสีน้ำมันนะคะ ซึ่งจะมองไม่เห็น แต่ว่าไอเดียของเราก็คือการได้ลงคาถาไปแล้วเนี่ย คือเรากลับบ้านไปได้ไปสวดได้ไปขอนะคะ
ครับแล้วให้คาถาไปด้วยครับนะให้เอาไปสวดปลุกเสกด้วยตัวเอง
ใช่ เราจะมีคาถาแนบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อชามหรือว่าหินมงคลกับเรานะ ถ้าเป็นองค์สี่หูห้าตาหรือว่า พระแม่ลักษมีหรือว่าพระพิฆเนศเนี่ยเราจะมีคาถาแนบให้ลูกค้านะคะกลับไปสวดที่บ้านนะแม้แต่ดวงพิชัยสงครามอาจารย์ก็จะมีคาถาแนบให้อันนี้สำคัญตรงที่ว่าลูกค้าต้องกลับไปแล้วไปสวดบูชาเองด้วยนะคะเพื่อที่จะขอพรในทุกๆวันหรือแม้แต่เราเวลาตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยเราบอกกับตัวเองนะคะว่าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีขอให้วันนี้เงินทองไหลมาเทมาคิดดีทำดีคิดบวกนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำหรือว่าบุญกุศลที่เราทำมาหรือแม้แต่คิ้วปากนะคะหรือยันที่เราสักมามันก็จะมีอำนาจมีเสน่ห์ขึ้นมาเพื่อให้เราออกไปแล้วเราได้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะไม่มีใครมาขัดลาภนะคะมีแต่โชคแต่ลาภเข้ามาหาเรานะคะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะอาจารย์คือช่วงนี้จะบอกว่าอาจารย์นะฮอตไม่เลิกนะคะจะมาฝาก
ครับ
เอฟ ซี นะคะว่าอาจารย์เนี่ยรับดูดวงด้วยตั้งชื่อตั้งฤกษ์คลอดให้ฤกษ์คลอดสำหรับผู้ที่ จะผ่าคลอดน้องนะคะแล้วอยากได้ดิถีฤกษ์ยามที่ดีนะคะ อันนี้คือ หลายๆคนเนี่ยทักเข้ามาจน message แชทแตกนะคะต้องว่าอย่างนี้นะคะทุกทุกวันนะคะจะมีมาขอคิวจะดูได้เมื่อไหร่นะคะจะบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะดูนะคะสามารถที่จะโอนจองนะคะแล้วก็รอคิวดูดวงได้เลยแค่ขอรายละเอียดที่อาจารย์ขอนะคะก็คือว่าจะต้องมีวันเดือนปีเกิดนะคะของคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมคะอาจารย์
ครับ เวลาเกิด
อ่า
แล้วก็จังหวัดที่เกิดแล้วก็คุณจะต้องบอกผมมาว่าสามสิบแปดสัปดาห์เนี่ยอยู่ในช่วงไหน
ค่ะ
แล้วสุดๆเลยสี่สิบสัปดาห์เนี่ยอยู่ในช่วงไหนเป็นท้องแรกไหมแล้วคุณเนี่ยคลอดโรงพยาบาลเอกชนหรือว่าคลอดโรงพยาบาลรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
บอกก่อนนะครับว่าให้เลิกไปนี่นะ ถ้าคลอดโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตรงเพราะว่าหมอของโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยนะครับ เขาก็จะไม่สามารถล็อกเวลาได้นะครับ
อืม
ก็มีบางคนเนี่ยได้วันไปก็จริงแต่หมอไม่ให้เวลาที่ตรงกับที่เราขอ
ค่ะ
พอเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เลิกปั๊บคุณแม่ก็โทรมาบอกว่า คุณอาจารย์ครับ ได้วันถูกต้องแต่เวลาหมอเขาไม่ว่างเขาติดผ่าตัด
อืม
นะ ถ้าเป็นยังไงเนี่ย มันจะ ดีหรือร้ายยังไงครับแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร ให้สวรรค์เป็นคนตัดสินใจเมื่อสวรรค์ให้เลิกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
คลอดตามที่เรียกว่าชะตาฟ้าลิขิตแล้วเนี่ยคุณบอกเวลามา
ค่ะ
เดี๋ยวผมทายให้ฟัง
อืม
อ่าไม่คิดเงินเพิ่มครับผมนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยถือว่า งานประจำของผมเนี่ยกลายเป็นว่าเราให้เลิกคลอดไปแล้วแล้วก็เลิกคลอดของเราจะไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ว่าคนอื่นเขาก็ให้ตามที่ว่าดิถีดีนะฮะก่อนระวางที่ดีลัคนา
<chuckles> อืม
อ่าเป็นลัคนาที่ให้ผลประโยชน์ต่อดวงชะตาสูงสุดแต่ของเราเนี่ยนะวางเลิกให้
ค่ะ
มีงานมีเงินมีบ้านมีรถ
อืม
มีความมั่นคงในชีวิตนะครับเป็นหลักนะเพื่อจะได้ให้เด็กเนี่ยเลี้ยงดูตัวเองได้ก็คือเราทายดวงชะตาไปด้วยให้เลิกแล้วเสร็จแล้วดีถีดีทุกอย่างแล้วเลิกดีเกาะเลิกที่ดีแล้วนะพระจันทร์วันนั้นเสวยเลิกที่ดีแล้วดิถีเพียรก็ดีแล้วเรายังต้องทายก่อน
อือฮึ
ว่าถ้าเกิดเลิกนี้ มันดียังไงเสียยังไง วัดออกมาแล้วดีถึงจะให้เลิกนี่คือข้อพิเศษที่ทางลูกศิษย์ของผมอ่ะเขาออก
อืม
ติ๊กต็อก คุณหนิมอ่ะเขาบอกว่า อาจารย์เนี่ยอธิบายละเอียดมาก
ใช่ เพราะว่าเจ้าอื่นๆน่ะ
อ่า
เราก็ไม่ได้พาดพิง แต่ว่าอาจจะดูไม่ละเอียดเท่าเรานะคะ
อืม
จะสังเกตได้ว่านะคะ เราจะขอรายละเอียดเนี่ยยาวมากนิดหนึ่งนะ บางท่านอาจจะยังไม่พร้อมให้ข้อมูล
อืม
แต่ว่าเราจะบอกว่าที่เราขอละเอียด เพราะว่าเราต้องการดู detail ละเอียดถึงทั้งคุณพ่อคุณแม่หรือแม้แต่ลูกคนโตด้วยซ้ำใช่ไหมคะอาจารย์
อืมใช่
อ่าเพราะ เพราะเราต้องการให้ อ่า เลิกออกมาเนี่ยดีที่สุด แล้วก็เข้ากับทุกคนได้ในบ้านด้วย
ใช่ไม่เป็น
อันนี้คือข้อข้อดีของการดูของอาจารย์กิติค่ะ
อ่า ไม่เป็นอริมรณะวินาศ
ค่ะ
กาลกินีกับพ่อกับแม่นั่นเอง นะครับนั้นแล้วเราก็เลยทำให้
อืม
ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจนะครับแล้วก็ดูแลนะครับไม่ว่าจะได้ตรงฤกษ์หรือไม่ตรงฤกษ์เนี่ยคุณขอสามารถขอฤกษ์ฉุกเฉินได้บอกว่า
อืม
วันที่อาจารย์ให้มาไปไม่ถึงแล้วค่ะตอนนี้หนูอยู่โรงพยาบาลแล้วเราก็จะให้ฤกษ์ฉุกเฉินหรือว่าก็ให้ขอให้วันนี้ผ่าตอนนี้ไหวไหมถ้าตอนนี้ได้เนี่ยฤกษ์นี้นะวันนี้ฤกษ์นี้เนี่ยเป็นวันที่ดีที่สุดแล้วลัคนาอยู่ตรงนี้ดีที่สุดแล้ว
อืม อือหือ
แล้วหลายคนนี่นะครับ ก็จะโดนเรียกว่าต่อให้เป็นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะครับ ถ้าผ่าหลังหกโมงเย็นไปจนถึงหกโมงเช้าของอีกวันหนึ่งเนี่ยเขาขออีก สี่หมื่นห้าพัน นะครับเราก็จะพยายามประหยัดให้ก็คือ จะให้เลิกเนี่ยประมาณ แปดเก้า โมงเช้าไปจนถึง สองสาม โมงเย็นแค่นั้นเองบ่ายสองบ่ายสามพอเพราะว่าถ้าหากว่า สี่ห้า โมงเย็นเนี่ยตามตำราโบราณเขาบอกว่าผีตากผ้าอ้อม ตะวันยอแสงนะครับไม่ดีนะครับก็เลยเราไม่ให้ตอนเย็นนะครับเพราะว่ามันช่วงจะเป็น
อืม
พระอาทิตย์ยกก็ไม่ให้พระอาทิตย์กำลังจะตกเราก็ไม่ให้ถือว่าดวงตกนะครับ
อืม
เพราะมันละเอียดครับก็เชิญมาปรึกษาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นนะครับวันนี้ก็รบกวนเวลาของแฟนคลับเท่านี้นะครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
นะ
Ajarn Kitti Astro หน่อยนะคะ
ครับ
แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ
จ้า
สักคิ้วสักปากนะคะ ทักเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
จ้าจ้า